พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ผมพันตำรวจโทวิรยุทธ์บรรลุพันธ์สารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรทับทัน
ผมร้อยตำรวจเอกนครสมุนเปงรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทับทันครับ
เราทั้งสองได้มาเป็นพิธีกร จิตอาสาพัฒนา เราทำดีด้วยหัวใจ เราได้มาทำจิตอาสา พัฒนาที่วัดทับทันวนาราม
ครับ โดยเราอยู่หน้าโบสถ์ หลังเก่า ซึ่งโบสถ์หลังนี้สร้างมาประมาณปีพศสองสี่หกศูนย์หรือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปี ซึ่งโบสถ์หลังนี้กำลังอยู่ในการบูรณะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
นะครับเราก็ ภาคภูมิใจนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา วัดที่มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยๆกว่าปีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปีสภ.ทับทันร่วมกับหน่วยงานของ ภาครัฐ เช่นฝ่ายปกครองเทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีส่วนร่วมในการพัฒนานะครับก็ขอเชิญชม กิจกรรมในการร่วมพัฒนาทำความสะอาดอุโบสถนะครับขอเชิญครับคุณผู้ชมครับ
จิตอาสาพระราชทาน ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน้า สวัสดีครับ มือลง
ต่างมีความปลื้มปิติ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีพระเมตตา อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการจิตอาสา
คำปฏิญาณพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้
โตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง โฆ สังฆังนะมา
อ่าท่านผู้กำกับสภ.ทับทันนะครับอ่าวันนี้วัตถุประสงค์ในการที่มาร่วมกิจกรรมนะครับอ่า ไม่ทราบว่าจุดประสงค์และก็วัตถุประสงค์และความรู้สึกนะครับที่ที่ได้มาร่วมงานความรู้สึก
ครับวันนี้ก็เป็นการแสดงออกร่วมกันระหว่าง ทางหน่วยราชการนะครับ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ ที่มากระทำกิจกรรมจิตอาสา เพื่อทำความสะอาดบูรณะสถานที่สำคัญของพื้นที่นะครับ ซึ่งวัดทับทันแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญของอำเภอและของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มีอายุการสร้างโบสถ์มามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการช่วย ปฏิ ดูแลความสะอาดนะครับ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ให้ให้สมกับเป็นสถานที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมเพื่อสนองถึงสถาบัน ศาสนา ซึ่งประชาชนผู้ศาสนามาใช้กิจกรรมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งนี้นะครับ กิจกรรมจิตอาสาเป็นหน่วยงานที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านกรุณาตั้งหน่วยจิตอาสาขึ้นมา ถือว่ามีโอกาสได้แสดงออก กระทำจิตอาสาร่วมกัน นับเป็นเรื่องที่ดีแสดงความความสามัคคีในหมู่คณะ ของประเทศและของสถาบันครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านรองนายกครับอ่าที่ท่านมาทำจิตอาสาที่วัดทับทันนะขอขอทราบความรู้สึกนิดนึงครับท่าน
คือการทำจิตอาสาตรงนี้นะครับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ในช่วยกันนี้โดยเฉพาะเจ้าของหน่วยงานคือสถานีตำรวจภูธรทัพทันเนี่ยได้จัดตรงนี้ขึ้นมาและมีหน่วยงานทุกหน่วยงานร่วมเนี่ย เป็นความจงรักภักดีของคนไทยและเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่ได้ทำตรงนี้นะครับ
ครับผมครับว่าตรงนี้ โบสถ์เก่าแก่มากนะครับประวัติยังไงนะครับเนี่ยพอจะทราบ
โบสถ์หลังนี้นะครับ สมัยสร้างมาประมาณร้อยสามสิบกว่าปีนะครับที่สร้างมานี่โบสถ์เก่าแก่แล้วตอนนี้ได้งบมาจากกรมศิลปากรกำลังมาบูรณะซ่อมแซมอยู่
โอ้ครับผม
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา